โรคสมองเสื่อมนะเป็นโรคที่แบบหลายคนก็ไม่อยากจะเป็นโรคนี้ แต่ตอนที่เป็นไปแล้วเนี่ยคุณไม่ได้รู้ตัวเหลือจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างนะครับ แต่คนใกล้ชิดครับลำบาก ครอบครัวคุณเนี่ยทรมานจนตาย เพราะว่าคุณเนี่ยมีอาการของสมองเสื่อมนะจำใครก็ไม่ได้เนาะพูดวกไปวนมาถามแล้วซ้ำๆเนาะสุดท้ายแล้วก็โรคก้าวเข้าสู่ระยะกลางนะทำให้หงุดหงิดวุ่นวายของขึ้นบ่อยนะแบบนั้นแหละนะครับมีโอกาสในอนาคตอันใกล้ที่คุณอาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมสมองเสื่อมเป็นโรคที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถป้องกันได้ถ้าคุณรู้ สาม เทคนิคนี้นะครับวิธีป้องกันสมองเสื่อมข้อหนึ่งให้คุณนะครับรักษาโรคประจำตัวตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โรคประจำตัวหลายอย่างเนี่ยสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้และโรคประจำตัวเหล่านี้มันเป็นต้นทางทำให้เกิดสมองเสื่อมได้แก่โรคที่เรียกว่าเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคต้นทางแบบนี้นำไปสู่ภาวะหลอดเลือดที่ไม่ดีทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดสูญเสียไปและสุดท้ายส่งผลทำให้สมองของคุณเนี่ยมีจุดขาวๆเต็มไปหมดเลยซึ่งเหล่านี้แหละครับเป็นต้นเหตุทำให้เกิดภาวะความจำเสื่อมและโรคหลายอย่างที่ทำให้เกิดจุดขาวๆเหล่านี้ได้แก่ เบาหวาน ไขมันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงและสามโรคนี้ครับเป็นโรคที่ยอดฮิตเจอบ่อยสุดๆถ้ารู้ล่วงหน้าคุณก็สามารถจัดการกับมันและรักษาให้เขาอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดได้และเมื่อไหร่โรคอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดจุดขาวๆเหล่านั้นมันก็จะมีไม่มากหรือไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยนะครับคุณต้อง ตรวจสุขภาพปีละสองครั้ง เทคนิคป้องกันในข้อสองก็คือเลี่ยงนะครับบุหรี่ เลี่ยงของมึนเมาและสารเสพติดทุกชนิดบุหรี่เนี่ยมีสารพิษในตัวบุหรี่เนี่ยกว่า สี่พัน ชนิด สองร้อย ชนิดเป็นสารก่อมะเร็งนะครับดังนั้นบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ที่คุณสูบเป็นบุหรี่มวนหรือมวนเองก็ตาม หรือแม้กระทั่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับดังนั้นเนี่ยบุหรี่นะครับถ้าทำได้เลิกของมึนเมาจะยิ่งเร่งปฏิกิริยาเกิดสมองฝ่อ ส่วนสารเสพติดอื่นๆนะครับผมยกตัวอย่างเลยนะตรงจุดนี้คือกัญชายาบ้ายาม้ายาอีแอมเฟตามีนทุกชนิดพวกนี้เนี่ยส่งผลไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทำให้สมองฝ่อ วิธีในการป้องกันสมองเสื่อมข้อสามนะครับคืออาหารที่คุณควรกินให้กินไข่วันละฟองและปลาวันละตัวเพราะมันคือแหล่ง ของสารอาหารที่ช่วยเรื่องความจำและที่สำคัญครับ มีงานวิจัยนะครับทำในประเทศไทยนะ ตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์ชื่อว่า Systemic Review of Pharmacology ชื่องานวิจัยชื่อว่า Effectiveness of Bacopa Herb for Solving Dementia in the Elderly นะครับเนาะซึ่งงานวิจัยนี้ทำโดยคนไทยนะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในงานวิจัยนี้นะครับ เขาเชิญผู้สูงวัยที่สุขภาพดีจำนวน สามร้อยหกสิบเอ็ด คน เอามา random random คือแบ่งเป็น สอง กลุ่ม โดยที่แต่ละกลุ่มก็มีการ test เรื่องความจำ test เรื่องการใช้ชีวิตทักษะนู่นนี่นั่น แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน และก็ทักษะเรื่องจิตใจ ทักษะเรื่องความจำเอามา test เลย และกลุ่มหนึ่งให้กินไอ้ที่เขาเรียกว่าไอ้นี่แหละ Bacopa herb เนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งให้กิน Bacopa herb แบบหลอกๆ เขาก็ให้กินไปประมาณ สอง เดือน แล้วเอาคนสองกลุ่มนี้เอามาทดสอบความจำ ทดสอบคุณภาพชีวิต ทดสอบคุณภาพชีวิตด้านจิตใจอีกรอบหนึ่ง พบว่าในกลุ่มคนที่ได้สารอาหารแบบของจริง ความคิดความจำดีขึ้น สมาธิการจดจ่อ ความสุขในการใช้ชีวิตดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้สารอาหารหลอกๆไป และสารอาหารที่เขาใส่ลงไปในไอตัวที่เขาทดลองเนี่ยคืออะไรรู้ไหม อันที่หนึ่งนะครับก็คือ Bacopa ภาษาไทยคือพรหมิ อันที่สองคือ Centella คือใบบัวบก อันที่สามคือ germinating rice นะ ภาษาไทยคือจมูกข้าว และสุดท้ายเรียกว่า turmeric คือขมิ้นชันเกรดพิเศษ สี่อย่าง เขาเอามาผสมรวมกัน แล้วก็เอาให้กลุ่มวิจัยนั้นเอาไปกิน อืม และพบว่าดีขึ้นด้วย นั่นแปลว่าถ้าเราได้สารอาหารเหล่านี้เข้าไปอย่างจริงจัง เราจะสามารถช่วยลดโอกาสการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ในอนาคตตามงานวิจัยนี้